สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ RB Review วันนี้เรามารีวิวรถตู้รุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองอย่าง Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัวมากขึ้นเริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Nissan NV สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าทรงเหลี่ยมแบบโครเมียม ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้มีมิติที่ชัดเจนกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วก็ให้มาพร้อมเลยในรุ่นสูงสุดมาดูที่ภายในกันบ้างครับ ภายในห้องโดยสารถูกปรับให้กว้างขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นหลังคาสูงพื้นที่วางขาดีขึ้นเบาะโดยสารรองรับได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ที่นั่งแล้วแต่รุ่นที่เลือกวัสดุภายในดีขึ้นอย่างชัดเจนพวงมาลัยหุ้มหนังหน้าจอกลางสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาให้จากโรงงานมีช่อง ยู เอส บี และปลั๊กไฟ สิบสอง วี ครบครันเครื่องยนต์ยังคงใช้ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกอัตราเร่งถือว่าใช้ได้เหมาะสำหรับบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน หรือบรรทุกของก็ยังไหวในด้านความปลอดภัย Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ใส่มาให้ครบตามมาตรฐานทั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ในรุ่นสูงด้วยสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างก็คือเรื่องขององค์การเก็บเสียง รุ่นใหม่นี้มีการเสริมวัสดุซับเสียงที่ประตูและพื้นรถ ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจน แม้จะขับที่ความเร็วสูงก็ตามสรุปแล้ว Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถตู้ที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเชิงพาณิชย์ รับส่งผู้โดยสารหรือแม้แต่ปรับแต่งเป็นรถบ้านก็ยังเหมาะครับ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ประหยัดทนทานและภายในที่กว้างขวางทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในราคาที่เริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมไปลองขับกันได้ที่โชว์รูมนิสสันใกล้บ้านนะครับ แล้วคิดเห็นยังไงกับ เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ